สวัสดีครับ มื้อนี้พามาซุปหน่อไม้พี่น้อง ซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้แบบยังไงบ้านๆนะครับเนาะ ใส่พริกดิบ พริกดิบลงตำก่อนพี่น้อง ครับนี่ครับ ตำพริกดิบ ซุปหน่อไม้ กินพริกดิบ ซุปหน่อไม้แซ่บๆพี่น้อง หน่อไม้ใส่ลงไป หน่อไม้ลงไปแล้วหน่อไม้ครับ ปั๊บ
ตามเรื่องมายามันก็เลยมาเต่าเห็นแต่เต่า
ผงชูรส
ได้หลาย
ผงแซ่บ ใส่หลายแซ่บหลาย
เรียกว่าจะเอาเขามาใส่ตั้งไหนเอาถึงว่านี่ เป็นทุกข์ไปเกียง เดี๋ยวสงเขียวกับตรงนั้นไปใส่ บานขึ้นไปเล่าเห็นเป็นตรงขึ้นไปเกียง เดี๋ยวตักบ่
ตักแล้วตักแล้ว
เลยสงสัยก็เลยลงมาไปเลยลืมหันมายา
ปลาแดกจักหน่อย
มันเท่าไหร่ยังมีเลยเจ๊ตาหนีตาไป
เอา แซ่บไปน้องนี่ล่ะซุปหน่อไม้แบบบ้านๆง่ายๆนี่ล่ะเฮา ซุปง่ายๆบ้านๆบ่ต้องใส่หยังมากมายพี่น้อง เป็นหยัง ไอ้ใบ <laughs> ไอ้น้อง หวานไฟกับไอ้ขิงใบไผ่นะครับเนาะหวานไฟขิงใบไผ่เฮาเนี่ย เนี่ย หวานไฟกับขิงใบไผ่ ซุปหน่อไม้พี่น้องซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้สไตล์แสน นี่พี่น้อง ใส่หลายๆเลยขิงใบไผ่มันจะได้หอมเนาะครับเนาะ ใส่หลายๆหอมๆพี่น้องครับเนี่ย <coughs> หยดต่อ หยด นี่แหละ ซุปตำสี
จับจับจับ
ครับ ชิมกันครับ ชิมข้าวกบ ขาดน้ำปลาเนี่ยจางแห้งก็เลย โอ้ยน้ำปลาอยู่นี่เลย อ๋อ เดี๋ยวกุ้มนัว ใส่กันพี่น้อง ตักไปเลย ปึ๊บเนี่ย เสียงขูดคกแม่งเลย ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ซุปหน่อไม้ ชิมกัน ซุปหน่อไม้ตายแสนแล้ว เนาะ ขอบคุณครับพี่น้องครับที่เข้ามารับชมครับ คลิปนี้เดี๋ยวไปนี้นะครับพี่น้องเด้อรอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ